เห็นบอกว่าตั้งแต่ปี ห้าสามก็มีความผิดปกติเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นอะไรยังไงครับ
เอ่อจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเริ่มแรกเลยนี้จะเป็นประจำเดือนนี้จะไม่ปกติอะค่ะ
อือฮึ
ก็จะมีลักษณะที่ว่าประจำเดือนถ้าเป็นผู้หญิงเวลามีประจำเดือนนี่ก็คือจะไหลออกมามีเมนประมาณสามวันถึงเจ็ดวันใช่ไหมคะ
ในรอบเดือน
ใช่ค่ะแต่ของชนิดานี้เริ่มตั้งแต่ปีห้าสามกลางกลางปีอะค่ะ
ครับ
ก็คือมีมีประจำเดือนแต่ว่าไม่ไหลออกมามันเหมือนมันไหลกลับเข้าไปอะค่ะก็
รู้สึกว่ามี
รู้สึกว่ามีแล้วใส่ผ้าอนามัยเกอร์อะค่ะคือไม่มีเมนออกมา
ไปหาหมอไหมครับปรึกษาคุณหมอไหมครับ
ก็แรกๆเลยก็คิดว่าตัวเองจะเป็นน่าจะเข้าวัยทองแน่เลยก็คือจะเป็นไม่มีประเอ่อประจำเดือนไม่ปกตินี่ประมาณสักสองสามเดือนที่มีแล้วเหมือนไม่มี
อ๋อ ครับ
แล้วพออีกสักเดือนสามเดือนผ่านไปที่มีแบบนี้พอเดือนที่สี่ทีนี้จะมีเหมือนลักษณะกับคนที่แท้งลูกอะค่ะตกเลือดออกมาเลย
โอ
ยืนเฉยๆหรือขยับขยับตัวแรงๆนี่ก็คือจะหลุดพลัวพลัวพลัวออกมาเลยอะค่ะ
้ เหมือนเขาเรียกตกเลือดหรือเปล่าฮะ
เป็นก้อนเลยใช่ค่ะเหมือนเลือดสดๆนี่จะไหลมาเป็นก้อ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 น
อ๋อ คือไม่เหมือนกับประจำเดือนปกติ
เยอะมาก ไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่เลยเข้าห้องน้ำเวลาปัสสาวะหรืออะไรนี่ก็คือจะไหลออกเป็นก้อนเลยอะค่ะก็เป็นอย่างนี้จนก็นานก็ก็ยังชะล่าใจก็ยังยังไม่ค่อยรู้สึกกลัวแต่คิดว่าตัวเองน่าจะเข้าวัยทองไงคะเพราะว่าจะเริ่มสี่สิบ
อืมอืม ครับ
ก็เลยเอ๊ะน่าจะเป็นวัยแต่เป็นอย่างนี้จนถึงประมาณประมาณต้นปีห้าสี่ก็เลยเริ่มแบบเอ๊ะชักจะไม่ไหวแล้วน่าจะกลัวจะเป็นมะเร็งเกี่ยวกับมดลูกใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยเริ่มเริ่มไปตรวจไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นมีเจ็บปวดหรือมีอะไรลำบาก
ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ
ก็คือมีแค่ประจำเดือนที่ผิดปกติออกมา
ค่ะไม่ค่ะผิดผิดปกติก็เลยเริ่มไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลยอัลตราซาวด์ให้ตรวจภายใน
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
คุณหมอก็สงสัยว่ามดลูกโตไหมอะไรไหมก็เลยพอเสร็จแล้วไปอัลตราซาวด์เจอซีสต์ประมาณแปดเซนคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองให้ยาปรับฮอร์โมนไปทานปรับเพื่อให้ประจำเดือนเนี่ยมาปกมาปกติก่อนไหมใช่ไหมก็
อืม อืม อืม
อ่ะยังดีว่าอยู่ๆไปผ่าเลยไม่ไม่พร้อมสำหรับเคสนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็เลยกลับมาพร้อมกับยาปรับฮอร์โมนห่อหนึ่งแล้วคุณหมอก็นัดตรวจในเดือนต่อไปก
อัน็นี้ยังไม่ได้ผ่านะ
เลย ยังค่ะยัง
อ่า
นะตอนนี้ยังแต่คุณหมอก็บอกว่าถ้าลองหนึ่งเดือนกลับไปตรวจแล้วยังไม่มีปฏิกิริยาที่มันลดลงหรือมีทีท่าว่าจะฝ่อแต่นี้ต้องต้องผ่าตัดละ
ครับ
โอเคก็ลองเสี่ยงดูนี่ก็เลยมีกลับมาก็จะมีพี่เข้ามาชวนมามาบิมใช่ไหมคะก็เลยอย่างอย่างที่บอกนะคะไม่มีอะไรต้องเสี่ยงละมันมีอะไรน่ากลัวกว่านี้ละก็เลยโอเคตกลงไปฟังบรรยายผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่าฮะ ครับ
ว่าโอเคทำไมมันมันช่วยอะไรในเมื่อทุกคนก็บอกว่ามันมันไม่ใช่ยานะไม่ใช่ยาที่จะไปรักษาโรค
อืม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 
ครั้งแรกเนี่ยก็คือจะบิมบิมคู่กับยาปรับฮอร์โมนของคุณหมอสองตัวพร้อมกัน
อืม อืม
แล้วพอครบก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะก็ครบกำหนดหนึ่งเดือน
ครับ
ก็เลยกลับไปตรวจตามที่คุณหมอนัด
อืม
ก็เหมือนเดิมค่ะอัลตราซาวด์
อ่าฮะ
ก็ปรากฏว่ามันมันมันเริ่มเล็กลง เอ๊ะยังไงมันเกิดจากยาปรับฮอร์โมนหรือเกิดจากการบิมเริ่มสงสัย
ครับ
ก็โอเคก็ยังแต่ไม่บอกคุณหมอนะคะว่าตัวเองไปบิมอะไรมาไม่บอก
บิมไปด้วย อ่า
ก็ก็ยังเหมือนกับยังหลอกคุณหมออยู่ว่า <laughs> ทานยาปรับฮอร์โมนอย่างเดียวคุณหมอก็โอเคให้ยาปรับฮอร์โมนมาใหม่แล้วนัดอีกหนึ่งเดือน
ครับ อืม
คราวนี้ชิดาวางยาปรับฮอร์โมนละขอลองหน่อยสิ มันอะไรกันแน่แล้ววาง
ท้าพิสูจน์
ใช่ค่ะเหมือนท้าพิสูจน์ก็ท้านะคะว่า
เออ
เสี่ยงเหมือนกันแต่ถามว่าอยากรู้เพราะว่าในระหว่างนั้นก็จะไปฟังพี่ที่เขาจัดอบรมที่ศูนย์ย่อย
ครับ
ประจำค่อนบ่อยๆทุกวันพฤหัสอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยโอเคเริ่มมั่นใจแล้วจากที่ไม่ค่อยเชื่อ
อืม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  ครับครับ
ไม่ค่อยจะอะไรก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาเยอะ
อืม
อ่ะลองดูก็เลยเริ่มเริ่มบิมอย่างเดียว
อืมฮึ ไม่ทานยาปรับฮอร์โมน
ค่ะวางไว้ก่อน
อ่าฮะเสร็จแล้ว
ก็ครบหนึ่งเดือนก็ไปตรวจเหมือนเดิม
หนึ่งเดือนผ่านไปเป็นเดือนที่สองละไปตรวจอีกที
ก็ ใช่ค่ะลงแล้วมันหดมันฝ่อลงไปแล้วคุณหมอบอกอ่ะลงแล้วนะมีผลในทางที่ดีขึ้นแล้วในระหว่างนั้นก็คือประรอบประจำเดือนก็คือปกติ
เริ่มมาปกติ
แล้วก็ไอ้ที่ว่าอาการไม่มาหรือไม่มีหรือมันไหลกลับไปฝังในมดลูกอะไรเนี่ยมันก็คือมาสามวันสี่วันไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ตามตามธรรมดาของผู้หญิงที่มีประจำเดือนปกติ
ครับ
แล้วอาการที่มันไหลพรวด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 มาตามพื้นเป็นก้อนมันไม่มี
ไม่มีละ
เหมือนคนมีประจำเดือนปกติ
อ้าวสองเดือน
อ่ะ สองเดือนกลับไปตรวจ
หยุดหยุดเลยหรือตัดสินใจละรู้ละว่าใช่แน่ๆหรือยังไง
ยังไม่หยุดค่ะ
อ่าพิสูจน์ต่อ
ก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาปรับมาเหมือนเดิมแต่ก็วางไว้เหมือนเดิมแล้วก็บิมต่อ
ครับ อ่าฮะ
ก็ยังบิมอยู่เหมือนเดิมก็กลับไปใหม่ อีกหนึ่งเดือนประจำเดือนมาปกติคือคุณหมอเนี่ยจะนัดหลังจากที่ดูรอบประจำเดือน
อืม
แล้วก็พอหมดประจำเดือนก็คุณจะถึงถึงนัดที่คุณหมอนัดก็คือกลับไปใหม่
ก็คือสามสองเดือนละ
สองเดือนสามเดือนก็
สามเดือน
เดือนที่สามก็กลับไปใหม่
เดือนที่สามก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
ก็หดอีกใช่ค่ะอันนี้หดไปประมาณน่าจะสองกว่านิดๆปัจจุบันนี้เราพอก็ไปเดือนที่สี่ตอนนี้ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีซีสแล้วแต่ก็ยังบิมต่อแต่ลดปริมาณลง
ปัจจุบันนี้ ครับ สี่เดือนผ่านไป
ใช่ค่ะ
ซีสที่เคยบอกว่ามีแปดเซน
ใช่เกือบ
ปัจจุบันนี้ไม่เหลือแล้ว
ทุกวันนี้ฉันไม่มีซีสอยู่ในตัวแล้วหมดไปตั้งแต่น่าจะ เจอเจอบิมประมาณต้นปีห้าสี่ เกือบเกือบน่าจะกลางๆที่จะจำจำเดือนไม่ได้
อืม
ก็บิมบิมมาเรื่อยๆอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงครับว่าเป็นไปได้ไหมครับว่ายา ยาที่คุณหมอให้ปรับระดับฮอร์โมนแต่แรกเลยอะ
คือฮอร์โมนก็อาจจะช่วยส่วนหนึ่งอะนะคะ
ครับ
ที่ที่ปรับฮอร์โมนเนี่ยนะฮะ เอ่อแต่ทีนี้ตอนหลังก็วางแล้วอะใช่ไหมฮะ
คือผ่านไปเดือนแรกเท่านั้นเองที่ใช้
อ่าฮะก็เหลือแต่บิม
อืม
ฮะ คือคือ ฮอร์โมนเนี่ยการออกฤทธิ์ของมันก็ไม่ได้ออกตลอดชีวิตใช่ไหมฮะมันก็จะออกเมื่อมันมีฮอร์โมนอยู่
ครับ อืม
ทีนี้สามเดือนหลังมันไม่มียาแล้วนะฮะมันก็เหลือแต่บิม
ครับ
ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นผลจากบิมมากกว่านะฮะ
นะฮะอ่ะคราวนี้ผลของบิมเนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้างครับ
ครับ อาจารย์นำภัยฮะซีสนี่ก็คือเหมือนกับสิ่งแปลกปลอมถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เมื่อเป็นสิ่งแปลกปลอมบิมของเราโดยเฉพาะไอสูตรสีเขียว
อืม
มันเพิ่ม ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
มันก็จัดการได้แน่นอนนะครับ
อืม
แล้วจริงๆเท่าที่ผ่านมาจากประสบของเราผ่านมานะครับไม่ว่าซิสไม่ว่าเนื้องอกนะฮะ
ครับ
ทุกรูปแบบที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ย
อืม
มันหายไปหมดเลยนะ
ครับ
ไม่เคยมีที่ที่ไม่หาย ที่ไม่หลุดยกเว้นเขาทนไม่ได้ช้าเกินไปเขาเลยผ่าตัดเมื่อมันลดลงไปแล้วอันนี้ก็ก็ตามอัธยาศัย
อืม อืม
ในในลักษณะนี้ก็คือว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมก็ถูกขจัดโดย ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ที่เพิ่มขึ้นมา
คือร่างกายมันทำการกำจัดของมันเอง
จากการกินแคปซูล ใช่ครับ
โดยปฏิกิริยาที่เมื่อมันสมดุลเช่นกันกับกรดไหลย้อนที่ก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็หายไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เอ่อเอ่อกรดไหลย้อนนี่เป็นยังเป็นไม่เยอะมาก แต่ว่าผลมันได้ผลดีมาจากการที่เราตั้งใจบิมกับโรคซีส
ครับ
คือเอ่อกรดไหลย้อนนี่เป็นอยู่ไม่กี่ครั้ง แต่ละครั้งนี่ก็คือจะแสบ มันจะตีขึ้นมากลางหน้าอก
อืม
แล้วจะแน่นแสบแสบหน้าอกมากแล้วเหมือนก็คนจะเป็นลมหายใจไม่ออก
ครับ
คือจะเป็นอย่างนี้อยู่หลายหลายครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนที่บิมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจตัวนี้ แต่ผลพลอยได้คือตัวนี้หายไปด้วยเลย
อืม
เชดามีพฤติกรรมการทานอาหารตอนเย็นแล้วมีพฤติกรรมที่ผิดคือเราไม่พยายามเคลื่อนไหวร่างกายให้มันร่างกายอาหารเผาผลาญอะไรเลย ก็คือจะพักผ่อนเลยเอน
คือทานเสร็จปุ๊บนอนเลย
ใช่ค่ะโดนทีวีอ่านหนังสือนี่คือพฤติกรรมที่ผิด
ครับ
ก็ตอนหลังก็เลยผลจากการตั้งใจบิมเรื่องซีสแต่ตัวนี้ได้กลับได้กลับมาด้วยปัจจุบันที่เราไม่เป็น
อืม
ไม่เป็น กรดไหลย้อนแล้วก็โรคโรคกระเพาะก็ไม่มีด้วย
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ไม่ต้องผ่านมือหมอนะฮะ